เราจะต้องตรวจสอบดูก่อนว่า ลูกความเนี่ยเอ่อเป็นไปได้ไหมเหตุและผลได้มีการออกภาคสนามกันแล้วค่ะเราก็เก็บข้อมูลไว้และอีกอย่างหนึ่งก็ว่าตามที่สื่อต่างๆที่ได้นำเสนอ จะเห็นได้ว่าเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่เป็นมุมหนึ่งที่ไม่มีใครเห็นเหมือนที่ทนายเห็น
ครับ การเก็บพยานหลักฐานของตำรวจกับการเก็บพยานหลักฐานของคุณทนายคุณทนายมั่นใจแค่ไหนว่า ศาลจะเชื่อในการหักล้างของ คุณทนายกับพยานหลักฐานของตำรวจ
หน้า ในคดีอาญาเป็นหน้าที่ของโจทก์นะคะเพราะโจทก์กล่าวหาโจทก์ต้องนำสืบให้สมดังที่โจทก์ฟ้องถึงจะลงโทษได้ นะคะ
เอาตามมัญญาทนายความเลยครับพูดในฐานะวิชาชีพทนายความ
ค่ะท่าน ค่ะท่าน
เอ่อเราถ้าเกิดเราเห็นช่องเราจะบอกลูกความไหมครับว่าคดีนี้ควรรับหรือไม่ควรรับ มีสิทธิ์อย่างนั้นไหมครับ
เอ่อ มันในเรื่องของมรรยาทนายความนะคะอาจารย์บอกเราว่าเอ่อไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะของทนายฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยก็ตามเรามีหน้าที่ที่จะผดุงความยุติธรรมสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ของลูกความเราก็ต้องบอกเขาแล้วก็มีหน้าที่ในการปกป้องผลประโยชน์ของเขาแม้ว่าเขาจะเป็นจำเลยก็ตามเมื่อที่เขาเป็นจำเลยเนี่ยทุกคนน่ะยังไม่ถูก ตราบใดที่ศาลยังไม่สั่งนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนจะถูกคุ้มครองโดยกฎหมายรัฐธรรมนูญว่าบุคคลเนี่ย จะยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ตลอดถูกต้องไหมคะ
ถูกครับ
อืมโอเคนะ
แสดงว่าคุณทนายเนี่ยมั่นใจเอ่อมั่นใจไม่มั่นใจกรณีเคสอื่นๆยกเว้นคดีของคุณก้อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สมมุติขอโทษนะครับ หากคุณทนายเข้าไปแล้วคุณแอมรับสารภาพว่าทำคดีหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะค่ะ
คุณทนายจะบอกกับคุณแอมว่ายังไง
ก็รับค่ะก็ไปรับที่ศาลค่ะไม่ได้ให้รับชั้นนี้ค่ะให้รับที่
รับ
ต่อหน้าศาลค่ะเมื่อศาลได้อ่านคำฟ้องให้ฟัง
รับต่อหน้าศาล
ถึงแน่นอนค่ะ
แต่อัตราโทษเกินห้าปีตามมาตราหนึ่งเจ็ดหกปวิอาญาเนี่ยมันก็ต้องมีการสืบประกอบก่อน
ก็ต้องสืบประกอบ สืบประกอบก็เป็นหน้าที่ของโจทก์ไงคะแต่เราก็บอกไปสิคะว่าเออถ้าคุณทำคุณรับผิดไปนะผลของคุณเป็นยังไงเราก็บอกไปในฐานะที่เราเป็นทนายถูกปะ
ถูก
เออแต่ว่ามันยังไม่ใช่เวลานี้ไง
อืม
อืม
อย่างสิ่งที่คุณแอมบอกว่าจะให้การทั้งหมดกับทางรองโจ๊กอะค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ
มันเป็นอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวจะถามให้เนาะ
แต่ว่ามีสิทธิ์ที่เขาจะรับสารภาพในคดีที่เหลือยกเว้นคดีของคุณก้อยไหมคะ
ได้ได้ถ้าเกิดเขาทำพี่ก็จะบอกให้เขารับสารภาพดีไหมคะทุกคนอยากได้คำนี้ใช่ปะ
อืม
ใช่
เคสของคุณก้อยการที่ทีมของคุณทนายอ่ะไปหาข้อมูลมาเนี่ยมันแย้งกับตำรวจประเด็นไหนมันเปิดเผยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเป็นความลับในคดีนะคะแล้วบางอย่างเป็นความลับของลูกความด้วย
จริงๆแล้วเป็น
นะเป็นหน้าที่ของพี่
เป็นพยานที่เห็น ที่กล่าวอ้าง
เอ่อไม่ต้องค่ะเป็นทั้งวัตถุพยานเป็นวัตถุพยานด้วยค่ะ
วัตถุพยานตัวอันนี้เนี่ยเป็นวัตถุพยานที่พยานบุคคลเนี่ยถูกคุณแอมอ้างว่าจ้างให้เอาไปทำลาย
วัตถุพยานวัตถุพยานไม่ใช่พยานบุคคลค่ะพยานบุคคลก็คือพยานบุคคล
ไม่พยานบุคคลที่นำไปทำลายฮะวัตถุพยานอันนี้อย่างยกตัวอย่างเช่นขวดไซยาไนด์อย่างเงี้ย
อันนี้ อืมอืม
พยานบุคคลซึ่งถูกคุณแอมจ้างไปทำลายเนี่ยเอาไปทิ้งเนี่ยแล้วไม่ได้เอาไปทิ้งเอาไปให้ตำรวจอย่างเงี้ย
อันนี้นะคะเดี๋ยวรอให้เขานำพยานบุคคลนั้นเข้าเบิกความค่ะว่าการเบิกความของเขาของเขาเนี่ยจะอยู่กับร่องกับรอยไหมแล้วก็ สามารถที่จะรับฟังได้อย่างอย่างแน่นแฟ้นหรือไม่นะคะ
การที่เขาไปออกรายการต่างๆนี่เท่าที่คุณทนายดูนี่เขาไม่อยู่กับร่องกับรอยเหรอฮะ
ยังไม่ได้ดูนะ ยังไม่ได้ดูนะคะ
อ๋อโอเคฮะ
ยังไม่ได้ดูค่ะ
วันนี้คนที่คุณแอมร้องขออยากจะพบนี่เป็นเป็นใคร
อ่าเป็นพี่ค่ะ
อ๋อเป็นพี่เอง
อ๋อ
อืมทำไมถึง
ค่ะ
หนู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 
ทำไมถึงอยากให้พบ
หนูหนู
มาแล้วใช่ไหม
เขาเขาตามเดี๋ยวค่อยออกมานะฮะ
เขาตามแล้ว
เท่ากับว่าพี่ถือเป็นคนที่เขาไว้ใจที่สุดใช่ไหมคะ
ขอบคุณนะครับคุณทนาย
ใช่ค่ะใช่โอเคนะ
ครับพี่แอมโอ้ยไม่ใช่พี่พัด
เป็นเพื่อนกันมานานหรือยังคะ
ไม่ไม่ไม่เพิ่งรู้จักกันได้ปีปีปีหนึ่งทำคดีให้เขาเขาน่ารักนะเขาเป็นคนน่ารักมากเลย
อืม
พี่พัดเพิ่งรู้จัก
อืม
พูดจาเพราะเรียบร้อย
ปีที่แล้วหรือเปล่า
อืม
ปีที่แล้วถ้านับปีนี้ก็เรียกสองปี
อืม
ถูกป่ะ
พี่พัดพี่พัดเข้าไปก่อนพี่พัดเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนโอเค
รู้จักได้ยังไง เขามีเวลา เขาไม่มีเวลา โทษนะแป๊บนึงเดี๋ยวเอา
พี่ตามครับเดี๋ยวดูไลฟ์เดี๋ยวนะ
ไม่ที่ตัว ติดต่อตาย
แล้วไม่รู้ว่าพี่อ่านไปได้หรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยออกมาคุยอีกรอบ
เขาจะออกมาให้สัมภาษณ์อีก
ได้แล้ว
ครับตอนนี้นะครับทนายของแอมนะครับก็ได้เดินเข้าไปในทัณฑสถานหญิงกลางแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่นะครับมาตามเพราะว่ามีเวลานะครับในการเยี่ยมนะครับ นี่นะครับตอนนี้เดินเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งตั้งแต่ทนายเดินลงรถมานะครับก็มีสีหน้าที่ ยิ้มแย้มนะครับจนกระทั่งมาให้สัมภาษณ์สื่อและตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปในทัณฑสถานหญิงกลางเพื่อที่จะไปพบกับแอมนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าตอนนี้นะครับก็เป็นทนายความนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของทัณฑสถานหญิงกลางนะครับที่มาพาตัวนะครับเข้าไปพบกับแอมนะครับที่อยู่ด้านใน